สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักนะคะ Yuk Thai พาเพื่อนๆมา ชมเรือนะคะเรือเขานะคะไม่ใช่เรือเรานะคะเพื่อนๆ เห็นไหมมีแต่เรือจอดเรือเขานะคะเพื่อนๆ จะมืดไปสักหน่อยมันจะย้อนแสงนะคะตะวันตกทางด้านนี้นะคะเพื่อนๆ ฟ้าก็มืดด้วย เห็นไหมฟ้ามืด <coughs> พามาชม เรือใบสวยๆนะคะเพื่อนๆ เรือใบสวยๆ พากันเล่นเรือใบกันนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นอ่าว Deep Water Bay นะคะเพื่อนๆ อ่าวนี้มีเรือทางนั้นนะคะเรือจอดทางนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ฟ้ามืดนะคะ เมฆมืดครึ้มเมฆบังตะวันนะคะเพื่อนๆจะมืด ทางนี้ก็เป็น เรียบคนเดินนะคะทางเดิน ริมทะเลนะคะ เดินชมวิวเดินออกกำลังกายกันนะคะเพื่อนๆ สวยไหม สวยนะเรือใบน้ำเงินเขียวเพื่อนๆ ใครไม่เคยเห็นเรือใบเขาเล่นยังไง Yuk Thai ไม่เคยเห็นหรอกเพิ่งจะเห็นวันเนี้ยเพื่อนๆ ถ้าไม่ถ่ายคลิปก็ไม่ได้ดูไม่มาดูหรอกเพื่อนๆ พามาชมเรือใบนะคะเพื่อนๆเรือใบเรือเขานะคะไม่ใช่เรือเรานะคะ ที่จอด ตรงนี้ก็เรือคนอื่นทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆด้านนี้มันจะมืดนะคะเพื่อนๆต้องขอโทษด้วยท้องฟ้ามันมืดแต่เห็นปะ เมฆลอยคมมืดเลย ดูก็เพลินดีนะคะเพื่อนๆเรือใบสวยๆวิ่งลู่ลมเลย ลมดีมากวันนี้เพื่อนๆ31องศาแต่ลมโชย มีหลายสีนะคะเพื่อนๆ ตอนแรกๆเห็น มีสีแดงก็มีนะคะเพื่อนๆ แต่ไม่ทราบว่าไปไหน นกนกนก โอ้มายืนคอยใครอยู่เนี่ยมานัดกันเจอตรงนี้เหรอนกหืม นัดเจอตรงนี้เหรอ หันก้นให้อีกต่างหากไปก็ไปพร้อมกันเลยเสพไปชวนกันไปเลย บินไปแล้วเหลืออีกสองตัว สวยดีนะเพื่อนๆเวลาเขาวิ่ง เป็นวงอะ วิ่งเป็นรอบวงอะจะสวยมากเลย เวลาวิ่งเป็นวงอะจะสวยมาก มีคนสอนด้วยนะเรือสีแดงที่จอดนั้นสอน ดีมากเลย Yuk Thai ต้องขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ ที่ เข้ามาดูย้อนหลังให้ด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีมีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆทำคลิปปังๆนะคะ Yuk Thai ขอลงคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะลมแรงมากเลยบ๊ายบาย